อ๋อยัง โอ้ยเพลงฉันเองค่ะอยู่ที่เธอเอ้ยไม่ใช่
งั้น
อุ้ยจำได้อ่ะ อยากรักก็ต้องเสี่ยงลำบากลำบนไม่สนใจ
ใหม่ด้วย ไม่สบายกินอะไร
พารา
พาราเป็นอะไร
เป็นเม็ดยามีนายาซ่ายากูซ่ายาน่ายาอะไรอ่ะ
เป็นไร คนที่ลองชื่ออะไร จะลองดูว่าติ๊กกินจะ ทายเพลงร้องเพลงถูกไหม
ไม่รู้ชื่อเพลงนะแต่ว่าลองตามได้
ลองตามออก
ใช่ใช่
น่าจะได้ลองดู
ลองดูงั้น
ได้แล้ว
ใจเย็นๆ
กูไม่ได้แล้ว
Round one.
อุ้ย90มากก็มีบาดูบาดูด้วย
เปิดเสียงนี้วะเนี่ย
นิโคเทริโอเหรอมาช่าหรือว่า เซเว่นเหรอ หรือว่าพี่แอมสาวรักษ์หรือว่าเก่าไปปะ
สรุปมีเสียงร้องออกมาฮาเลยนะ
อุ้ย เตอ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  ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ละครั้งที่ใจเอ้ยใช่ป่าวะ แต่ อะไรวะ
เออ
รอยน้ำตาเรามีความรู้สึก
เออ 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 เออ
ที่รีหัน
ไป
พบกับเธอ
ยังไง
มัน กันจะ หัวใจ ในนั้น
ครึ่งเพลงแล้วอะยังไม่ได้สักประโยค
ไป
ขอบฟ้าที่เรานั่งมองเรานั้นยิ่งมีจุดหมาย ชีวิตเรื่องผ่านเรือพา เดินผ่านไป
เดี๋ยวตาม
ดอกไม้ลำธารที่เราคราวนั้นยิ่ง จำได้อ่ะ แค่ได้คิดถึงคงเป็นสุขใจถูกปะ
แค่ได้คิดถึงก็เป็นสุขใจ
เพลงของนี่
ของ
ที่เล่นหนังอะ อะไรกิน
กินได้
กินได้
ไม่สบายกินอะไร
พารา พารา
ไม่สบายต้องกิน
พาราเป็นอะไรพาราเป็นอะไร
เป็นเม็ด
เป็นไร ปัจจัยสี่คืออะไรปัจจัยสี่
ยารักษาโรค
เออยาอะไร
ยาซ่าอะไรอะ
คนที่ลองชื่ออะไรยาอะไรคนที่ลองชื่อยาอะไร
ยากูซ่า ไม่รู้ยามีนา
เกือบแล้วยา
ยาหน้า ยาอะไรอ่ะอุ้ยจำไม่ได้
เมืองช้างจังหวัดเมืองช้างชื่ออะไร
ยาสุริน
ยาลินอะไร
ยาลินดา
เดี๋ยวเราไปดูเพลงต่อไปว่า
แค่ได้คิดถึงก็เป็นสุขใจ
จะได้ไหม เรามาดูกันนะคะว่าเพลงนี้นางจะตอบถูกหรือเปล่า นางจะร้องได้ไหมนางจะจำเนื้อได้สัก
ต้องเนื้อเป๊ะเลยเหรอ
นิดนึงไหม
แล้วแต่
ก็ขอให้ไม่ผิดเปลี่ยนเนื้อเขาขนาดนั้นก็พอแล้ว
โอเค ได้ประโยคเดียวประโยคท้าย อ๋อยัง
ยัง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 
โอ้ยเพลงฉันเองค่ะ
โอ้ยเก่งอ่ะ
อยู่ที่เธอค่ะ เอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ เพลงชื่อว่าอะไรนะ
ชอบอ่ะชอบ feel แบบเพลงฉันพี่เพลงฉันเอง
ที่ บอกกันสักหน่อย
ยังจำได้อ่ะ
ทำไมต้องปล่อย ให้ฉันต้องเหงาใจดำน้ำอยู่นะ ของฟ้า ที่เคยเคียงคู่จันทร์ ห่างกันแค่ข้ามวัน
เดี๋ยวนะ
ยังมือ
ทำไมนี้มันมีคนร้องด้วยวะ
ใช่นั่นนี่มันต้องคาราโอเกะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชื่อเพลงว่าอยู่ที่เอ้ย ชื่ออะไรนะ
ใช่ใช่อยู่ที่เธอ
อยู่ที่เธอไม่ใช่
ไม่ใช่
ชื่อเพลงอะไรวะ
ที่เรือเข้า
ข้ามเรือเข้าอู่
เรือเข้าไม่ใช่เรือมาจอดที่
ถ้า ถ้าเป็นเธอ
มาแล้ว
Big Ass ใช่ป่าวะไม่ใช่ ไม่เพลงอะไรอ่ะ
จะฮุกแล้วนะ จะเข้าท่อนฮุกแล้วนะ
ใช่เหรอ
ใช่
ฉันว่าใช่
จะเข้าท่อนฮุกแล้วนะ
Big Ass
มันเป็นคาราโอเกะนะ
เอออ๋อคาราโอเกะรู้ว่าเสียงแน่เลยอ่ะ
อืมไปแล้วเนี่ยไปไกลแล้วเนี่ยจะฮุกแล้วนะ
เข้าไม่ถูกอ่ะ
เป็นเพลงเปิดตัวเขาเลย
<laughs> ใช่ ที่เคลียร์มาร้อง
อะไรที่แบบ
เออเรื่องของสูง
อยู่คิดถึงอ่ะ อ่ะ
ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้
ไป
แต่คำว่ารัก
ไป เยอะเย่
อะไร
เย่
เฮ้ยไม่ใช่ เออ เออ <laughs> ทั้งที่
อืม เออ
ไม่ใช่
เออเออ
เลยเกิดมาเจอ
อืม เออ
ทั้งที่
ไปไป
ไม่ว่ายังไงก็เออ ส
วะจบเพลงละ
ว่า เออเออเออก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในเฮ้ยไม่ใช่อ่า
จะเข้าถูกไหม
ตกหลุมรักจริงๆ
เย้ เข้าได้แล้ว
พอรักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน แม้ต้อยต่ำแต่ยังมี
เฉียบ
เฉียบมาก
หัวใจ แม้ต้องเจ็บแต่มันก็คงต้องสุขใจ
เอาว่ะ
ไม่ผิดใช่ไหม ที่ฉันไม่จีบใช่ปะ
ไปไป
เออ
ตัว
ไป
เออแต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป
อ่า อ่าไป
ผิดเนื้อได้เลยอ่ะ ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝั
อืมใหม่ด้วย ไป yeah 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 yeah
น ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ด
มึงอาจจะว่าไม่
ีจะปล่อยเธอไปจาก ฉั
yeah yeah
น ตกหลุมรักจริงๆขอเสียงนะคะ
ลุม ไป ไป
ลงรักลงรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
yeah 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 กว่าจะเข้าถูก
5 เต็ม 10
กลับไปท่อนหนึ่งอีกแล้ว
ไม่มี
ที่ฉันต้องเหงาใจ
ไม่ไปท่อนหออยู่ตรงนี้แหละ
ขอ
แล้วก็ยังมาดังฟ้าอีกเหรอ
อะไรวะ ใช่ไหม เป็นคู่กัน
ไม่มีเนื้ออันนี้มีแต่นี่
อะไรมันก็มีดั่งฟ้าอะไรเงี้ย
ไป
ไม่มีแม้เธอใช่ปะวะ
อืม
เธอเป็นเธอเมื่อใจต้องเจอแต่ความเศร้า